สวัสดีค่ะคุณธนพลเชิญนั่งก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาววนิสาวงศ์ชาชมนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่2จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนมมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะ
ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณธนพลมารอนานหรือยังคะ
ไม่นานครับ ประมาณ5 นาทีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้คุณธนพลเดินทางมายังไงคะ
ผมขับมอเตอร์ไซค์มาครับ
ค่ะแล้วคุณธนพลนี่เดินทางมากับใครคะ
ผมมาคนเดียวครับ
อ๋อค่ะแล้วขณะขับรถมานี่คุณรู้สึกเหนื่อยหรือว่าอ่อนเพลียบ้างไหมคะ
ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียนิดหน่อยครับ
ค่ะวันนี้คุณธนพลทานข้าวมาหรือยังคะ
ทานมาแล้วครับ
แล้วทานกับอะไรเหรอคะ
ผมทานกับแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองแล้วก็ปิ้งหมูครับ
อ๋ออร่อยไหมคะ
อร่อยนะครับ
ค่ะแล้วที่ว่าวันนี้ขับรถมานี่มีอาการเหนื่อยเพลียตอนนี้คุณรู้สึกดีขึ้นหรือยังคะ
ผมรู้สึกยังไม่ดีขึ้นเลยครับ
อืมถ้าอย่างนั้นคุณธนพลนั่งพักทำตัวให้สบายๆก่อนนะคะ
ครับ
วันนี้อากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปกตินะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศเย็นนิดหน่อยครับ
ปกติที่บ้านนี่คุณธนพลพักอาศัยอยู่กับใครคะ
ผมอยู่กับแม่ครับ อยู่ด้วยกันแค่สองคนครับ
อืม ค่ะขอโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณธนพลอายุกี่ปีแล้วคะ
ผมอายุ53ปีครับ
อ๋อค่ะแล้วคุณแม่นี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
คุณแม่ผมอายุ80ปีแล้วครับ
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าเมื่อคืนนี้คุณธนพลนอนกี่โมงคะ
ครับปกติก็จะนอนประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะครับแต่เมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยจะหลับเลยครับ
อืคุณธนพลนี่มีเรื่องไม่สบายใจหรือว่ากังวลใจอะไรหรือเปล่าคะสีหน้าของคุณดูมีความกังวลนะคะ
ครับก็พอมีบ้างครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่คุณธนพลไม่สบายใจกันนะคะ ซึ่งเราจะใช้เวลาในการพูดคุยกันในที่นี้ประมาณ 40 ถึง 45 นาทีนะคะซึ่งตอนนี้เวลา 9 นาฬิกาเราจะสิ้นสุดการสนทนาเวลา 9 นาฬิกา45 นาทีค่ะโดยเรื่องที่คุยกันในวันนี้จะปิดเป็นความลับ จะรู้กันแค่สองคนคือดิฉันกับคุณ นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้เราจะให้คุณธนพลเล่าถึงปัญหาเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ปัญหาที่มันทำให้คุณทุกข์อยากจะระบายออกมา ขอให้คุณธนพลเล่าปัญหานั้นออกมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจหรือว่ากังวลใจอะไรนะคะ ซึ่งในวันนี้คุณธนพลจะเป็นผู้รับการปรึกษาและดิฉันจะเป็นผู้ให้คำปรึกษานะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มพูดคุยกันเลยนะคะ ณ ตอนนี้คุณธนพลมีปัญหาอะไรที่ไม่สบายใจหรือคับข้องใจที่นำพาคุณมาในวันนี้ ให้คุณเล่าเรื่องราวของคุณออกมาเลยนะคะ ดิฉันพร้อมที่จะรับฟังและเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณนะคะ คุณมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ
ครับคือก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมทำงานรับจ้าง ก่อสร้างทั่วไปนะครับรายได้ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ และแม่วัย80ปีของผมก็ป่วยหนักครับ รวมถึงตัวผมเองก็ด้วยนะครับ โดยผมนะครับมีโรคประจำตัวคือโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ซึ่งเดือนที่แล้วผมได้ไปหาหมอนะครับรักษาเกี่ยวกับโรคที่ผมเป็น แต่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ความดันโลหิตของผมก็คงยังสูงอยู่ครับ ผมกังวลมากแล้วก็ ว่าถ้าผมเป็นอะไรไปหรือป่วยหนักกว่านี้ใครจะเป็นคนดูแลแม่ผมครับใครจะเป็นคนหาเงินมารักษาแม่ผมรวมถึงรักษาตัวผมเองด้วยครับ เพราะผมไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้แต่งงานหรือมีลูก แล้วผมก็สงสัยว่าทำไมผมกินยาที่หมอให้ตลอดแต่ความดันโลหิตก็ยังสูงอยู่ ผมกังวล แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับครับ ผมเลยชอบซื้อเบียร์มาดื่ม เป็นประจำนะครับก็สองถึงสามครั้งต่อสัปดาห์นะครับเพื่อให้ตัวเองนอนหลับสนิทครับ
อ๋อแล้วคุณธนพลจะพอจะรู้เกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของการดื่มเบียร์เป็นประจำไหมคะ
ครับผมรู้แค่ว่ามันทำให้ผมนอนหลับนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าข้อเสียของการดื่มเบียร์คืออะไรครับ
อ๋อค่ะแล้วจากที่คุณธนพลได้เล่ามาว่าคุณเป็นโรคความดันโลหิตสูงและได้รับการรักษาเมื่อเดือนที่แล้วแต่ความดันโลหิตของคุณก็ยังสูงอยู่ คุณพอจะทราบไหมคะว่าที่ความดันโลหิตของคุณยังสูงอยู่นั้นเกิดจากอะไร
ผมไม่ทราบเลยครับว่าเกิดจากอะไร
แล้วคุณธนพลนี่ได้ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ ฉันเข้าใจคุณนะคะว่าการที่คุณดื่มเบียร์นั้น มันทำให้คุณนอนหลับง่ายขึ้น และก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ มันไม่ดีต่อโรคความดันโลหิตสูงเลยนะคะ
ครับ ผมไม่รู้มาก่อนเลยครับ หลังจากที่ผมทราบข้อมูลผมก็กังวลใจมากๆเลยครับ
ค่ะใจเย็นๆก่อนนะคะคุณธนพล ถ้าอย่างนั้นดิฉันขออนุญาตให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง และแนะนำการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย และการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมสำหรับโรคความดันโลหิตสูงให้กับคุณธนพลนะคะ
ครับ
ค่ะ ความดันโลหิตสูงนะคะ เป็นภาวะที่ตรวจพบว่ามีความดันโลหิตอยู่ในระดับสูงผิดปกติ คือมากกว่าหรือเท่ากับ 140/90 มิลลิเมตรประหลอด หากไม่ได้รับการดูแลหรือรักษาที่ถูกต้อง อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมา เช่น โรคหัวใจ โรคไตวาย เป็นต้นค่ะ อาการของผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่มักไม่แสดงอาการค่ะ แต่บางรายพบว่ามีอาการปวดหัว เวียนหัว มึนงง และเหนื่อยง่ายผิดปกติ ซึ่งหากมีความดันโลหิตสูงนานๆ แต่ไม่ได้รับการรักษา อาจทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายถูกทำลาย ได้แก่ หัวใจ สมอง ไต หลอดเลือด และตา เนื่องจากภาวะความดันโลหิตสูงจะทำให้ผนังหลอดเลือดแดงหนาตัวขึ้นและมีรูเล็กลง ทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้น้อยลงนะคะ ส่งผลให้อวัยวะเหล่านั้นทำงานได้ไม่เป็นปกติ และหากถูกทำลายอย่างรุนแรงอาจส่งผลให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ค่ะ ในส่วนของการรับประทานอาหารนะคะ ควรรับประทานอาหารให้หลากหลาย ครบ 5 หมู่ โดยใช้หลักการอาหารจานสุขภาพนะคะ หรือว่าแบ่งจานอาหารนั้นนะคะเป็นออกเป็น2ต่อ1ต่อ1นะคะ ก็คือ ผักนะคะ2ส่วน ข้าว1ส่วน เนื้อสัตว์1ส่วนค่ะ การรับประทานผักผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายได้รับโพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม และใยอาหารที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้นะคะ คุณธนพลสามารถค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับหลักการอาหารจานสุขภาพเพิ่มเติมได้นะคะ
ครับ
และการดื่มเบียร์ปริมาณมากนะคะ มีผลทำให้เกิดความดันโลหิตสูงได้นะคะ เนื่องจากการดื่มเบียร์จะไปกระตุ้นหัวใจให้ไปสูบฉีดเลือดได้เร็วและแรงขึ้น ทำให้เกิดความดันสูงในหลอดเลือด นอกจากนี้แล้ว การดื่มแอลกอฮอล์ยังนำไปสู่โรคระบบหลอดเลือดและหัวใจอื่นๆ เช่น โรคไขมันในเลือดสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน โรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ ซึ่งผลพวงเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้ความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ ดังนั้นไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ มาพูดถึงการออกกำลังกายกันบ้างนะคะ การออกกำลังกายควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ 30 นาที ไม่จำเป็นต้องวิ่งหรือว่าทำอะไรที่มันหักโหมไปนะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายโดยการเดินแกว่งแขนวันละ 30 นาทีก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อควรระวังในระหว่างออกกำลังกายนะคะถ้าหากพบอาการแบบนี้ให้คุณธนพลหยุดออกกำลังกายทันทีเลยนะคะ ค่ะ คือเหนื่อยมากผิดปกติ เช่นไม่สามารถพูดในระหว่างออกกำลังกาย เนื่องจากหายใจเร็วและลึก เวียนหัว ตามัว หายใจไม่ออก หายใจไม่ทัน เจ็บแน่นหน้าอก ชีพจรเต้นผิดปกติไม่สม่ำเสมอ หน้ามืด เป็นลม หมดสติ หรือคลื่นไส้หลังออกกำลังกาย พูดไม่ชัด ตะกุกตะกัก เหงื่อออกมากนะคะ แล้วก็ตัวเย็นผิดปกติ แขนขาก็จะไม่ค่อยมีแรง ควบคุมการเคลื่อนไหวไม่ได้ ความดันโลหิตนะคะ ถ้าหากมากกว่า 160/110 มิลลิเมตรปรอท ควรได้รับยาควบคุมความดันโลหิตก่อนที่จะมีการออกกำลังกายนะคะ และไม่ควรออกกำลังกายหากความดันขณะพักนะคะ มากกว่า 180/110 มิลลิเมตรปรอท แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ทันทีเลยนะคะ หากมีอาการเหล่านี้
ครับ
ข้อมูลที่ดิฉันนะคะก็คือแนะนำไปเป็นการป้องกันและก็หลีกเลี่ยงความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณณัฐพลนะคะ สามารถทำได้โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คุณธนพลควรปฏิบัติ คือการทำจิตใจให้แจ่มใส พยายามไม่เครียดนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 6 ชั่วโมงค่ะ และงดการดื่มเบียร์ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคด้วยนะคะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรง สามารถทำงานหาเงินได้เต็มที่ สามารถดูแลคุณแม่และตัวคุณเองนะคะ
ครับผม
ค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงไปแล้ว คุณธนพลพอจะทราบหรือยังคะว่าที่ความดันโลหิตของคุณยังสูงอยู่เกิดจากสาเหตุใด
ครับผมพอจะทราบแล้วครับ
คุณบอกดิฉันได้ไหมคะว่าเกิดจากสาเหตุใด
ได้ครับผมคิดว่าเกิดจากการที่ผมไม่เลือกรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ผมชอบทานอาหารพื้นบ้านที่มีรสจัดและหวานมันเค็มนะครับผมมักจะดื่มเบียร์เป็นประจำซึ่งอาหารและเครื่องดื่มเหล่านี้นะครับไม่ดีต่อโรคประจำตัวของผมซึ่งก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับความดันของผมเลยยังไม่ลดแล้วก็ยังคงสูงอยู่ครับ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะคุณธนพล คุณเข้าใจถูกแล้วนะคะ แล้วหลังจากที่ดิฉันแนะนำวิธีการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การปฏิบัติตัวที่เหมาะสมไปแล้ว คุณธนพลบอกดิฉันได้ไหมคะว่าเมื่อคุณกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว คุณจะปฏิบัติตัวอย่างไร
ครับขอบคุณครับเมื่อผมกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับผมก็จะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับในรับการรับประทานอาหารของผมนะครับก็จะรับประทานอาหารในปริมาณที่พอเหมาะนะครับข้าวหนึ่งส่วนผักสองส่วนเนื้อสัตว์หนึ่งส่วนครับไม่ดื่มเบียร์แล้วก็จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำจิตใจให้แจ่มใสไม่เครียดแล้วก็นอนหลับพักผ่อนอย่างน้อยวันละ6 ชั่วโมงตามที่คุณได้ให้คำแนะนำแก่ผมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ดิฉันดีใจนะคะที่คุณสามารถบอกวิธีการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมเกี่ยวกับโรคได้ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้คุณธนพลในการปฏิบัติตัวที่เหมาะสม ดิฉันเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะและทำได้ดีเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้ดีขึ้นไหมคะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้ผมรู้สึกสบายใจขึ้นมากแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับที่ทำให้ผมทราบเกี่ยวกับโรคและการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมไม่ให้ความดันโลหิตของผมสูงขึ้นผมจะทำตามคำแนะนำอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ วันนี้เราก็คุยกันมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ5นาที ดิฉันขอทวนให้คุณสักนิดสักหน่อยได้ไหมคะวันนี้เราสองคนคุยเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ครับวันนี้เราก็พูดคุยเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงและการรับประทานอาหาร การดื่มเบียร์ การออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อน และการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมกับโรคครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าคุณธนพลยังมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณธนพลทำได้ดีมากเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ดิฉันขอให้คุณสู้ๆนะคะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของคุณ ดิฉันเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ หลังจากนี้นะคะ ดิฉันขอยุติการให้คำปรึกษาไว้เพียงเท่านี้ และดิฉันขออนุญาตนัดหมายติดตามผลในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ หรือถ้าหากคุณกังวลใจอยากมารับการปรึกษา คุณสามารถมาได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณธนพลสะดวกไหมคะ
ครับ ผมสะดวกครับ
ค่ะสำหรับการให้คำปรึกษาในวันนี้ ดิฉันขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้คุณธนพลเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะ